ตื้อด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 ื้อตื้อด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 ื้อ เพลงบัวลอยนะครับ ก็ควานช้างนะครับ ทีมงานช้างป่า แฮนกุ๊ก เอา อ้อยมาให้นะครับผม ผู้จัดการ โอ้ตะกี้ไปดูเป๊ปซี่มาแล้ว ขี่รถออกมานะครับ มองไปเห็นอึของเป๊ปซี่โอ้โหย ได้ยินแวบๆจะไปสนามช้างอารีนาเหรอพ่อเสือเราต้องแจ้งทางสนามไหมคะ ขอรูปตรงปราสาทสวยๆนะครับพ่อสุดหล่อ อ๋อไม่ใช่ผมไปครับป้าเพชรไป ป้าเพชรจะไปสนามอารีนา เพราะว่าจะไปถ่ายให้แฟนของป้าเพชรดู ให้ผมนะครับแต่ถ้า เราไปหมายถึงช้างไปได้ ถ้าจะเข้าไปได้ตรงกลางแต่ไม่สามารถขึ้นไปตรงปราสาทได้นะครับเคยไปแล้วครับ เคยไปตอนรับปริญญา ห้ามขึ้นไป แต่ว่าไปตรงกลางได้ แต่ถ้าไปอีกฝั่งก็ได้นะฝั่งลานจอดรถอะไปถ่ายก็ได้ตรงนั้น เป็นไงเมื่อวานสั่งผ่านกล้องนะถอยถอยเดี๋ยว พี่ชายจะไปเล่นกล้องแล้วฮะ มันก็มีนะ ช้างอยู่ข้างเป๊ปซี่อ่ะ คุณจะทำโรงช้าง ไม้ทำต้นเล็กต้นใหญ่ไม่มีมาเล่นโรงช้างนะครับ ถ้าเป็นเจ๊ไผ่นี่ไม่ได้หางมดพวกบัวบาน ชื่นโนนี่ไม่ได้หรอกหางหมดเลยบ้านเราอ่ะ หางมด ผมก็ว่าดีแล้วนะ ผมสั่งเขาก็ยังถอยนะ ใช่ไหม สั่งให้ถอยก็ถอยนะผมยังไม่ว่าเขานิสัยดีก็ไม่ใช่นะครับผม สั่งให้ถอยก็ถอยสั่งให้เบนก็เบน เราไปสั่งเชือกอื่นได้อะ อ๋อแป๊บซี่ใหญ่มากนะครับใหญ่แบบเท่าหัวผมเลยอะ ผมก็ถามว่าป้า หน้านี่ อื้อใครเนี่ย ถ้ามันใหญ่ยัง เหมือนช้างท้องอืดเลย เขาก็บอกแป๊บซี่โอ้โหมันใหญ่มากใหญ่เหมือนแบบ ใหญ่เท่ากับช้างท้องอืดนะครับ แล้วก็เป็นลักษณะ คล้ายๆกันเกือบทุกก้อนเลยนะครับ แบบใหญ่แบบใหญ่โตมโหฬารอะ ปกติช้างเราช้างเขาถ่ายพี่แซมถ่าย เชือกอื่นถ่ายมันก็ดูปกตินะครับแต่พอแป๊บซี่ใหญ่มากใหญ่ แต่แป๊บเขาหนานะครับ ถามว่าผมสั่งลูกบัวได้ไหม สั่งไม่ได้ครับ แต่เขาก็ไม่ได้ว่า จะ หมดลูกนักเลงใส่ผมไงความสัมพันธ์ ฉันคนครอบครัว หยอกได้จับได้ ไม่ได้ดื้อกับพ่อนะครับ แต่อันนี้สั่งได้แต่ว่าจับไม่ได้ จับไม่ได้ ไม่ใช่นะครับ คนอื้อก้อนใหญ่เนี่ยไม่ดีนะ หมายถึงเราต้องถ่ายทุกวันนะครับ เพราะร่างกายเรา ดูด สารอาหารนะครับซ้ำๆนะครับ ต้องพยายามถ่ายทุก เช้ายิ่งดีเลย แล้วก็เข้ามา อันนี้เป็นแค่ทฤษฎีนะครับ เป็นทฤษฎีว่า ถ้าเรา ไม่พูดดีกว่าทฤษฎีนี้ เหรอ ไอ้ผมก็งงนะโอ้มันใหญ่แบบ ใหญ่ลีล่ะใหญ่พะโล ใหญ่แบบเท่าหัวคนใหญ่กว่าหัวคนอีก ผมเห็นหัวปลาแล้วผมว่าใหญ่กว่าหัวปลา ผมว่าเกินไปแบบเอ้ย ตอนแรกก็ตกใจครับพอมองไป ที่เขาผูกอ๋อมันไล่เลี่ยกันนะครับ คือเขามันไล่เลี่ยกันเลยอ๋อ สมมติว่า ไม่สิ เอาเป็นว่า อื้อของเป๊ปซี่เท่ากับอื้อแซม4ก้อนรวมกันครับ5ก้อนด้วยซ้ำครับ ก้อนขนาดนี้รวมกัน5ก้อน ปกติช้างก็อื้อประมาณนี้แหละเท่ากับ ฝ่ามือกลมๆนี่แหละฮะ ได้ครับคุณแม่ลี คุณแม่ลีไลน์ไอดีอะไรครับ นี่ครับ วันนี้ก็รอ อะไรนะรอเดินเหมือนเดิม หมวกหายอ่ะ หาหมวกไม่เจอ นี่ยังไม่ได้กินข้าวเลยหิวข้าวเหมือนกัน แต่โทรให้โซ่ให้เขาข้ามมาส่งนี่กินอยู่นี่ดีกว่า จริงเหรอ เขาว่าผมเก็บเงินไว้อยู่อะ เพราะผมเอาไปซื้ออย่างอื่นหมดครับ ในวันที่14 กุมภามีงานนะ ปาล์ม14 กุมภา ใส่บาตร FC อยู่วัดแซมสันไปไหนมา
เดี๋ยวมึงไปยังเข้ากันได้
เขาว่าให้พี่แซมไปทั้งซุ้มเขาว่า โอ้ไปทั้งซุ้มไอปีนจะกล้าไปไหมไอปีนเนี่ย ไปครับ23ไปครับ หาเอียงกลับมาเจอเด้อเจ้านะ ไม่เจอจริงๆแล้วมันหาไม่เจอนะ ไม่รู้จะเอามาไปวางไว้ไหน สวัสดีทุกคนนะครับผม นี่ภาพเพื่อนกันไปกันได้ ใส่บาท14อ้าวผมนึกว่าเดือนหน้า14ก็อีกไม่กี่วันนี่บ่ เอ้าแต่มือมันจะฝึกได้วะเนาะ นึกว่านานกว่านี้สักเดือนหน้า ก็คิดว่าชิวๆขี่รถมาก็มันก็คงชิวๆแหละมั้ง คิดไปคิดมาอ้าว มัน14ไม่กี่วันด้วยว่ะ มีเวลาอีก5 วันนะครับ ในการจำหน่ายลอตเตอรี่ลอตเตอรี่เด้อลอตเตอรี่เด้อ ลอตเตอรี่บัวบานนั่นลอตเตอรี่เด้อ โอ้ขามันยาวเหรอ เอา ขาคนก็ ตกใจว่ะเฮ้ยคนถ่ายก็ตกใจเหมือนกันนะ ใช่ว่า
เออ ดู ดู ดู
ใส่ขาจะบอกมันได้ฮะ ใส่ขาจะบอกมันนี่ กลางเลยเหรอ ฮะ เอาก็ว่าเดี๋ยวสิเขาไปเอาว่าถ้าว่าเดี๋ยวไปเอา เดี๋ยวสิเขาไปหรอครับ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง ไปก่อนเลยก็ได้ครับบ่เป็นหยัง ไปก่อนเลยก็ได้ ถามสิงก่อน ถามสิงก่อนครับแป๊บนึง ผมมาถามอยู่ แต่ว่าท่านได้ถามเขาว่ามันเหลือหรือมันเบิดเนี่ยครับ ครับครับ เดี๋ยวถามให้ครับ เขาว่าช้างนี่กลัวคนขายาวนะพี่น้อง <laughs> ก็น่าจะเรื่องจริงเนื้อนะ ขาตอนแรกบวมข้างหลังนะอันนี้ไล่มาบวมข้างหน้าแล้วนะ ขานะ วานจะกลัวคนไหนก็กลัวครับผม ทุกวันนี้เขาอยู่กันแบบเกรงใจนะ เขาค่อยๆจับค่อยๆจับเอานะครับบัวบานแต่ก่อนนี่ ผูกปุ๊บพอให้นอนก็ไม่นอนนะครับ สังเกตไหม ไม่นอนไม่ทำอะไร แต่พอเลี้ยงกันไปนานๆบอกให้นอนนี่ก็นอนนะครับ เรียกมาก็มานะ แต่ก่อนจะมาเนี่ยต้องลีลาแรกๆแรกๆแรกๆหลังๆพอเริ่ม รู้ใจกันแล้วก็รู้ใจกันนะครับ แต่ตอนตกมันก็ว่าไปอีกอย่าง ครับ ตกมันก็ดูอาการตกมันเข้าได้กันแล้วไปตกเข้าไม่ได้กันแล้วไป ไม่ได้ก็จะไม่ยุ่งนะครับ ปล่อยไป เข้าได้ก็เข้านะครับ เอาขาสั้น อันนี้ ไม่เกี่ยวหรอกแต่คนแก่เขาพูด เขาว่าช้างกลัวคนขายาวเขาว่า แจ็คแบนมาแบนดอกพี่น้อง ก็อาจจะมีส่วน อาจจะมีส่วน ตัวใหญ่ไง เรายังกลัวเลย แต่คงจะทันงานแห่ลินอยู่มั้งนี่ สงสัยลินได้ขี่แซมแห่เนี่ย เบอร์กิ้งเลน ปีหน้าต้องต่อเก้าอี้พอทำมะพร้าวบัวนะโอ้ สูงสูงสูงไว กินดีอยู่ดีนะครับสูงไวแป๊บเดียว วันนี้คุณลุงเอาอ้อยมาให้ด้วยนะครับ เสื้อนี่ เสื้ออะไรนะ เสื้อดำนะ อ้อยมาให้พี่แซม ติดตามลูกช่องเจ้าช่องเองนะ ช่องลุงไหม พายอะไรนะ
พายแก้วธันวา
พายแก้วธันวานะครับพายแก้วธันวาไปดูได้นะครับผม โอ้ดูทุกคนแต่โต ตัวโตมาก
มันมี มันในฟาร์ม บวมน้ำ มันน้ำ เลยเอา มัน ข้างกัน ขนาดเป็นว่ามันต้องกระตับเอา เพื่อต้องกระตับ
นี่มันเขาลงหลายแน่อยู่ น้ำลงขอบขอบไปน้ำลงไป
แต่เบิ่งในกล่องนี่ครับไม่ได้เล่นโซนะยืน ซื่อๆ มันจะมีของกินยืนเล่นดินเล่นยังเลย แต่สิทันหนาไปผุดวะ ไปหาสร้างโดนนะเพชร อาเพชรจะมากินข้าวต้มยายแสงนะครับแล้วก็จะมา หาลูกชายอีกครั้งหนึ่งแล้วก็กลับ เมื่อคืนใครดูกล้องวงจรนะมีทั้งเสียงแมวทั้งเสียงตุ๊กแก แมวแมวแมว แล้วก็เสียงตุ๊กแก นี่ผมรู้แล้วเดี๋ยววันที่14จะพา ควานช้างไปออกงานนะผม ใส่บาตร FC ถึง20 นาทีนะครับเดี๋ยวขอปิดไลฟ์นะแป๊บนึง นั่งเล่นนั่งอะไรก่อน เสียงกับแก่อย่างนะ ต๊อกแก่ ตาเหลืองๆเลย ตาแบบตื่นเต้นตาตื่นเต้น ตาตื่นเต้นนะครับ
ตัวใหญ่ๆพูด
โอ้ย ใจดีครับโอ้20 นาทีแล้วเดี๋ยวไลฟ์ใหม่อีกสัก ขอเวลา5 นาทีครับ นั่งเล่นก่อน สวัสดีครับ